ราชสีห์ตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็มีหนูตัวหนึ่งกระโดดข้าม แล้วมีหนูตัวหนึ่งไต่ข้ามราชสีห์ ราชสีห์โกรธมากจึงจะตะครุบหนู แล้วหนูก็ร้องตะโกนว่า
ช่วย ช่วย
จำไม่ได้
ไว้ชีวิตข้าเถิด แล้วข้าจะตอบแทนเจ้า เมื่อเราเรียนรู้การอยากไม่กระจกนกไทยไม่อวด เอาตัวรอดปลอดภัยและไม่มัวยุ่งกับสิ่งที่มึนเมา ไม่ควรเอาตัวเองเป็นที่หนึ่ง ไม่ควรพึ่งผู้อื่นมากกว่าเขา สุดท้ายนี้ขอบอกกับว่าจะ
ราชสีห์ตัวนั้นได้ไปติดบ่วงแล้วที่นายพรานดักไว้ ราชสีห์ตัวนี้ก็พยายามร้องจนพรานต้องน้ำตา ราชสีห์ร้องจำได้ ไม่มีคนทำแล้วฟันแทงเชือกขาด ราชสีห์ก็หนีพ้นจากความตายไปได้ ร้องแต่ราชสีห์ว่า
แต่ก่อนท่านหัวเราะข้าว่าข้าตัวเล็กและไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้ แต่ตอนนี้ข้าสามารถช่วยเจ้าได้แล้ว